Spider-Man ปะทะ Venom ตอนที่ หนึ่ง เอ็ดดี้กำลังยกน้ำหนักในอพาร์ตเมนต์ใหม่ โดยมีผนังด้านหนึ่งเต็มไปด้วยรูปภาพและบทความเกี่ยวกับ Spider-Man เอ็ดดี้ยืนมองดูและนึกถึงเรื่องราวที่ปีเตอร์และ Spider-Man เคยทำให้ชีวิตเขาพังพินาศเขาหยิบรูปหนึ่งขึ้นมาแล้วบอกกับตัวเองด้วยความแค้นว่าข้าจะทำให้แกชดใช้ Spider-Man ทันใดนั้นซิมไบโอตก็ปรากฏตัวออกมาหุ้มร่างเขา ร่างกายของเอ็ดดี้เปลี่ยนไป กลายเป็นสิ่งที่ดูลึกลับและน่ากลัว เอ็ดดี้หัวเราะก่อนประกาศชื่อใหม่ว่า เราเป็นพิษสำหรับ Spider-Man เรียกเราว่า Venom ขณะที่ Spider-Man โหนใยไปทั่วเมืองอย่างมีความสุข เขากำลังมุ่งหน้าไปเดทกับแมรี่เจน แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นไรโนยืนอยู่บนดาดฟ้าที่ตึกใกล้ๆ เขาเปลี่ยนแผนทันที Spider-Man โหนใยไปจัดการไลโนอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่ทันตั้งตัวก็โดนช็อกเกอร์ซุ่มโจมตีจนปลิว ช็อกเกอร์และไลโนเตรียมจะเข้าโจมตีซ้ำ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น Venom ปรากฏตัว มันโผล่มาอย่างเท่จับไลโนโยนกระเด็นไป ก่อนจะจัดการกับช็อกเกอร์จนหมดสภาพในไม่กี่วินาที Spider-Man ลุกขึ้นจากซากบิลบอร์ดอย่างงุนงง แล้วพบว่าทั้งคู่ถูกจับมัดด้วยใย แต่ใยนั้นไม่ใช่ของเขา แล้วจู่ๆเอ็ดดี้ก็โผล่มาช่วย Spider-Man ออกจากเศษซาก แล้วยิ้มเยาะพร้อมพูดว่า พวกเราขอเรียกนายว่าปีเตอร์ได้ใช่ไหม จากนั้นเอ็ดดี้ก็เผยร่างจริงของเขาในฐานะ Venom พร้อมโชว์พลังเหนือมนุษย์ด้วยการจับ Spider-Man โยนข้ามหลังคาไป Venom ประกาศกร้าวว่า ตอนนี้เขามีพลังที่เหนือกว่า Spider-Man ทุกอย่าง ศัตรูที่แสนน่ากลัวถือกำเนิดแล้ว